สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชม วันนี้ บุญล้อมพามาดูฟ้ามืดนะคะ ดูสิคะ เมื่อวานก็ตกทั้งวัน วันนี้ก็คงจะไม่เหลือตกอีกแน่นอนค่ะ ฟ้ามืดขนาดนี้ จะผ่านไปบ่ เรามารอรุ้นกันนะคะ ดูสิคะ รอบๆมืดตึ๊บเลย เหมือนจะได้ยินเสียงฝนมาแล้วนะคะ หนักด้วย โอ้ยแล้วแบบนี้บ้านบุญล้อมจะรอดไหมนี่ ท่วมไหม มันจะพ้นไหมเนี่ย แต่ทางโน้น ทาง ข้างล่าง ฟ้าแจ้งนะคะ ฟ้าใส ขาวใสเลย ฟ้า เมฆกำลังลอยลงไป โอ้ยน่ากลัวจริง ฟ้าแบบนี้ มาแล้วเสียงมาแล้วค่ะ มาพร้อมเสียงพร้อมลมเลย เหยี่ยวบิน โฉบหาอาหารกิน ข้าวบุญล้อม ยังไม่ได้หว่านรับรวงเลย ปุ๋ยรับรวงเลยค่ะ ท่าน เพื่อนๆ ข้าวมะลิ105มาแล้วค่ะ มาแล้ว เอารถซาเล้งเข้า ร่มก่อนนะคะ ลมมาแล้ว ตกแน่นอน ตกชัวร์ 100% แบบนี้ โอ้ย มองให้ไปตกก็บ่อยากตกเนาะฝนเนาะ เบิ่งค่ะ มืดขนาด วันนี้บุญล้อมติดฝนอยู่ที่นี่อีกแล้ว อยู่กับน้องวัว ดูสิคะ น้องวัวกินหญ้าหมดไปแล้วรอบหนึ่ง ไปตัดมาใส่ให้ อิ่มไปแล้ว ลมพัดก้อนเมฆอย่างเร็วเลย ดูสิคะ ปรอยๆมาแล้ว เม็ดฝนลงมาแล้ว ถุงปุ๋ย ที่ ใส่ปุ๋ยมาล้าง ตากไว้ใช้ประโยชน์ต่อนะคะ ลมแรงมาก ทางโน้นน่าจะตกแล้วขาวโพลนเลยนู่น เห็นไหมคะ อ่านเสียง ตกมาแล้ว เสียงมาแล้ว พร้อมกับเม็ดฝน ตกจริงตกจัง จะทำให้นาข้าวบ้านปริง ท่วมจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ย ดูสิครับเพื่อน เนี่ยทางทิศตะวันตกฟ้าใส วาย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  มาเลยจ้าฝนมาแล้ว มาจริงๆเลยจ้า ดูบรรยากาศนะคะดูสิคะ โอ้ย หยุดสักวันก็ไม่ได้เนาะคุณฝนเนาะเทวดาเอ้ยนู่นไปตกอยู่ร้อยเอ็ดร้อยอะไรนู่น ตรงที่เขาไม่มีน้ำอ่ะ ตรงนี้เขาน้ำเยอะแล้ว หยุดสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ โอ้เทวดาเจ้าขา ว่าจะเข้าไปเก็บเห็ดซะหน่อย แล้วแบบนี้ อดสิคะ ไปยังไงได้ฝน คืนไปก็มีแต่หลงป่าเท่านั้นแหละ เพื่อนๆ ว่าจะเข้าป่าเนี่ย ดูสิคะ ลมมาด้วย พัดไปเหอะ นู่นไปตกทุ่งกุลาเนาะ ตรงไหนที่เขา อยากให้ตกนะไปเลย ไปเลยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบุญล้อมล้อมบุญด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่ ไว้พบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ลมแรงมาก ฝนก็ คงตกแน่นอน บุญล้อมต้องขอ ปิดโทรศัพท์ นู่นตกมาแล้วค่ะ ขาวโพลนแล้วค่ะ ตกมาแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กับช่องล้อม บุญล้อมล้อมบุญค่ะ สวัสดีค่ะ